สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับกันมาอีกแล้วกับ King Legacy ช่วงนี้ก็จะเล่น King Legacy บ่อยหน่อยครับ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยวุ่นวายจริงๆเลยนะฮะเกาะนี้ ช่วงนี้ผมก็อาจจะลงคลิป King Legacy บ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าเล่นรอ Blox Fruits อัปเดตไง ไม่รู้ว่าจะอัปเดตตอนไหน แล้วตอนนี้ผมก็มีผลไฟ นี่ ก็คือผมไปฟาร์มมานะครับ แต่ว่าตอนฟาร์มตอนนั้นผมไม่ได้อัดคลิป ผมไปเจอกับคนไทยคนหนึ่งเขามาพาเวลผม แล้วก็ให้ผลไฟนี้มา คนในเกมนี้นี่มันดีจริงๆ โอเคเดี๋ยวเรามาดู skill ผลไฟกันสักเล็กน้อย เฮ้ยใครใครใครโย่โย่แล้วนี่คือเสียงจากเด็กวัด เอาไม่ใช่ สวัสดี Trading โด for อะไรอะเพื่อน เราไม่มีผลอันนี้ดิ เขาจะเอา material ผมไม่มีครับ ผมเวลน้อยอยู่อะครับ อะไรที่ฉันจะ trade ให้ดาบนายได้อะเฮ้ยเขาจะเอาดาบเราเหรอไม่มีครับ ไปละ เฮ้ยย้ายเซิร์ฟดิย้ายเซิร์ฟ มาเรามาดู skill กันดีกว่า skill Z ปล่อยไฟไป skill X ครับ เสาเพลิง skill C เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรละออง <laughs> ละอองไฟอ่ะ skill V ก็จักรพรรดิเพลิง skill E ก็บิน โอเค ประมาณนี้ไปฟาร์มกันเลย ผลไฟก็ฟาร์มค่อนข้างโอเคครับ รู้สึกว่ามันแรงอยู่นะ ปึ๊บ อม วิตอนนี้เราเจอกับตัวอะไรวะ เด็กเหรอไดโนเสาร์เฮ้ย เอา <laughs> ตีปุ๊บ warp กลับไปที่เดิม อะไรเนี่ย เจ้าเด็ก วิ มันไม่กระเด็นด้วยอ่ะ อ้าวทำไมมันกลับกลายเป็นคน เดี๋ยวเมื่อกี้มันยังเป็นไดโนเสาร์อยู่เลยไม่ใช่หรอ งงว่ะ เอานี่ไง <laughs> แปลงร่าง เฮ้ยอย่าเข้ามาเด็ก อะไรวะเนี่ยมันไม่ stun เหรอ เฮ้ย อันนี้มันมอนเบลแล้วน่ะ มอนเบลทำไมเริ่มเถื่อนแล้วนะ เฮ้ยใครอะไร อะไรทำไมวะเหมือนเขาจะไปออกันอะเราจะเสียเวลาไปไหมมีคนพูดถึง SK ก็คือ Sea King นะเจ้าทะเลมันจะมี Sea King กับไฮด้าใช่ไหม เริ่มรู้แล้ว <laughs> เริ่มเล่นมาสักพักเริ่มรู้ตัวย่อ เฮ้ยมันผมได้ยินเสียงอยู่แล้วน่ะเดี๋ยวผมไปซื้อเรือดีกว่ารู้สึกผลไฟจะไป ไม่เร็วเท่าไหร่ นั่นไงเขากำลังลุมตีกันอยู่ คือเขารู้กันได้ไงว่า SK มันเกิดวะใครพอมีความรู้ด้านนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมรออ่านข้อความเนี่ยเขาพิมพ์ SK อะไรเนี่ยเฮ้ยตายแล้วป่ะน่ะโอ้ ตีกันไวจังอะ เปิดได้ไหมผมขอเปิด ถึงผมไม่ตีผมก็เปิดได้ เฮ้ยได้จริงเหรอ เอ้าได้จริงวะ ได้ผล Phoenix เหรอ correct Phoenix จริงด้วย ผล Phoenix ก็แบบค่อนข้างตึงอยู่ใช่ไหม คนดูบอกผมมา แต่ว่าผมขอใช้ผลไฟไปก่อนนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเวลมา 2,650 แล้วเนี่ย รู้สึกมอนมันเริ่มถึกแล้ว เริ่มฟาร์มยากแล้วตอนนี้ ตูมปกติมันตู้มมันนะมันต้องตายดิ แต่มันไม่ตายแล้วตอนนี้ เฮ้ยมาอีกแล้วว่ะ monster แล้วทำไมตอนนี้ในเซิร์ฟผมเหลือ5คนน่ะ <laughs> มันจะตีไหวปะวะ อะไรแล้วทุกคน ตอนนี้เราเห็นเพื่อนเราคนเดียวกำลังโซโล่อยู่ ฉันมาช่วยเราเพื่อน นายจะไม่ต่อสู้เพียงลำพัง อุ๊ยเวล 7,500 เฮ้ยทำไมมันยืนนิ่ง ถ้าเราเข้าไปใกล้มันเนี่ย ผมว่าอาจจะมีโอกาสมันเดินตามว่ะ ผมว่าเรา skill ไกลๆนั่นแหละ หรืออยากลองของ เข้าไปใกล้เลย อุ้ย เมื่อกี้มันเสกนั่นไง <laughs> อย่าไปใกล้ดีกว่า มันเดินมาแล้วนาย แล้วไงเราไม่กลัวใช่ไหม ระดับพวกเราอ่ะ ฝันเรา stun มันอยู่ อุ้ย stun ไม่ได้เหรอ คนในเซิร์ฟมันหายไปไหนหมด มาตีบิ๊กมัมตีสองคนมันเหนื่อยแล้วเว้ย stun บอส เออ นี่มัน stun แล้ว มัน stun ตรงไหนวะน่ะ มาดิ ตายเป็นตายเดี๋ยววะ ไม่เคยกลัว SK เหรอ ไม่ใช่ SK มันบิ๊กมัม บิ๊กมัมครับ <laughs> เอาบิ๊กมัมก่อนตอนนี้ ลุยมันเพื่อน เราสองคนนี่แหละ คู่หู อย่างน้อยเราก็ไม่ได้มาตีคนเดียวอะครับ ไม่งั้นผมว่าผมตี ไม่ได้แน่เลย ไม่ มันตีได้อยู่แต่แบบจะใช้เวลา <laughs> กี่ชั่วโมงเนี่ย
2,000 years later.
จักรพรรดิเพลิง เอ้ย เอ้ย มันจะตายแล้ว เออ ได้ Phoenix Blade เหรอ เดี๋ยวนะ ว้าว งั้นก็คุ้มแล้วดิ เฮ้ย เอากลายเป็นธนู ว้าว เฮ้ย <laughs> ถูกใจ ถูกใจ เฮ้ยยิงยิงยิง โอ้ damage แรงอยู่นี่ว่า เดี๋ยวผมใช้ดาบนี้ก็แล้วกันนะครับ ถือซะว่าเราเปลี่ยนดาบเลยแล้วกัน ใช้โยรุคงจะเบื่อแล้วล่ะ ใช่ไหมคนดูเบื่อละ แต่ก็ยังรู้สึกว่าฟาร์มยากอยู่ดีเฮ้ย เราต้องหาคนช่วย มีคนไทยไหมครับ เฮ้ยใครมา อย่าทำผมให้มาช่วยฟาร์ม <laughs> ไม่ได้ให้มาฆ่ากันล่ะแต่เมื่อกี้เขาได้ค่าหัวแสดงว่า เขาต้อง เลเวลเท่ากันเหรอ นายเลเวลเท่าไหร่ 2,942 ฉันขอค่าหัวคืน เฮ้ยได้คืนจริงวะ อ้าวแล้วใครได้ตายอีกวะ เฮ้ยไปแล้วผมไปดีกว่า เฮ้ยบิ๊กมามาอีกแล้ว let's go let's go มาครับตอนนี้คนเยอะ เราจะไม่ลำบากอีกต่อไป ตายแล้ว ได้5 gem กับ 750,000 เบรีเฮ้ยไอ้พวกนี้ ทำไมมันลอย อย่าบอกนะ โอ้น่ะมีอยู่จริงนายคือแฮกเกอร์เหรอ โอ้โหเมื่อกี้มัน warp ไปใช่ไหมไอตัวนั้นไม่ใช่ bro ฉัน lag น่ะ lag แต่พิมพ์ได้นะ โอเคช่างมันละกัน รู้สึกเหมือนได้ยินเสียง SK ใช่ไหม SK หรือไฮด้าวะ เฮ้ยมันจะตายแล้ว มันจะตายง่ายจังวะ ให้ผมตีด้วย โอ้พวกคุณก็โหดกระจัง นี่เรียบร้อย เฮ้ยผมได้ผล นี้อ่ะ วิ ใครทิ้งผลนี้ นี่มันผลพ้าเลยนะเว้ย แต่ผลพ้าก็เกมนี้เหมือนจะฟาร์มไม่ดีใช่ไหมวิใครทิ้งผลนี้ นี่มันผลยางเลยนะเว้ย เฮ้ยใครทิ้งอะไรเนี่ยไม่ใช่อุ้ยเฮ้ยใครทิ้งผลแม่เหล็ก <laughs> โอ้ผลแม่เหล็กมันก็ดีอยู่ไม่ใช่หรอ เฮ้ยเซิร์ฟนี้มีคนไทยด้วยใครใจดีพาเวลหน่อยครับขอแบบนี้เขาจะพาไหม เฮ้ยนี่ไงเขามาแล้ว พาเวลผมที ไม่ใช่ฆ่าผม ตีเนี่ย นั่นแหละเพื่อนตีมอน ตรงนี้เพื่อนตามมาเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ เราเปลี่ยนที่ฟาร์มได้แล้วลากมอนลากมอน ตูม นี่ผมว่าถ้าเป็นมอนธรรมดาเนี่ยฟาร์มง่ายกว่ามีคนบอกใครครับใครก็ได้เจ้าเกิดยังครับเกิดเจ้าเกิดแล้วเหรอเราเพิ่งตีไปไม่ใช่เหรอ วันนี้โดนต้มปะน่ะ ไหนหายละอ้าว โดนปั่นโดนปั่นทำไมคนที่พาเวลเราจะตาย เขาเวลเท่าไหร่เนี่ยเขาฆ่าหัวศูนย์ อ้าวเราฆ่าเขาตายแล้ว เลเวลต่างกันเกินไปใครมีน้ำตาฟีนิกซ์บ้างแลกกับรหัส Blox Fruits โมจิถาวรตื่นครบเฮ้ยน้ำตาฟีนิกซ์ มันมีค่าถึงกับแบบว่าแลกรหัส Blox Fruits โมจิถาวรตื่นได้เลยเหรอ แสดงว่าของหายาก มังกรขายเฮ้ยผลมังกรขายเหรอ เดี๋ยวผมอยากรู้ราคาอยู่ แป๊บหนึ่งนะเจ้าใกล้เกิดยัง <laughs> มันเพิ่งตายไปไม่ใช่เหรอเพื่อน เพิ่งตายตะเกะผลมังกรขายเนี่ย โอ้คนไทยปั่นว่ะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมขอเปลี่ยนมาเป็นผลแม่เหล็กครับ เพราะว่าตอนนั้นที่เราเล่นไปเนี่ยเราติดค้างอยู่ skill หนึ่งหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดหรือ2 skill ไม่รู้ อยากรู้ skill อันนั้นน่ะ เฮ้บ จริงๆคือเสียดายผลไฟอยู่นะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างฟาร์มดีแล้วก็เป็นผลโลเกียแต่ไม่เป็นไร เพื่อความอยากรู้อยากเห็นของเราเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอทวนความจำตั้งแต่ skill นี้อันนี้มันจะยิงระเบิดใช่ไหม skill X ก็ขัง skill C อ๋อโยนเหล็กมา skill V โอ้ ต้ม skill B คืออะไรเฮ้ย อุ้ย อ๋อดูดมันขึ้นไป ว้าว มือเหล็ก ต้ม นี่ เหมือนจะดี <laughs> ผมว่ามันอาจจะเหมาะเอาไว้ PVP มากกว่าเพราะว่า ฟาร์มมอนมันก็ดูช้าๆเนี่ย เฮ้ยมีคนวิ่งมาว่ะ แต่ต้องการอะไรเพื่อน เฮ้ยฟาร์มด้วยกันเปล่า ฟาร์มด้วยกันได้นะเราปาร์ตี้แล้วเราจะเวลด้วยกันเพื่อนอะไรเพื่อนเออสวย เพื่อนมาช่วยกันเร็ว เพื่อนเร็วเพื่อนทำไมเพื่อนดูอืดๆ <laughs> เพื่อนตีดิ โอ้เพื่อนใช้หอกนี้
นายใช้ผลอะไรอะเพื่อน
ผลอะไรวะดิสกลับกลับนี่ได้ยินบ่อยมันแปลว่าอะไรวะ
ทำไมใช้ดาบนั้นอะเพื่อน
มันเป็นหอกดิไม่ใช่ดาบฉันรู้สึกว่ามันดีกว่านะมันคือ ไอ้นี่ ใช่เลย <laughs> อันเดียวกัน โอ้นายชอบอันนี้เหรอเพื่อน SK มาแล้วอ่ะ เอามันตายแล้วเพื่อน ไม่เป็นไรแต่นายได้อยู่ มันแจกของทุกคน โบ ว้าวว้าวทำไมวะเนี่ย <laughs> ผลนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราค้างกันไว้ที่เวล 2008 ก็แล้วกัน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
เหนื่อยจุง